ไปกันนว้ยเคยมีี่เขาเลยเกิดมตกันเว้ยไต่กันด้วยอันนี้ก็ใช่เหรอนึ่โอ้ใหญ่มากเยอ่ะมันอยู่ใกล้น้ำไงพอหลังวบ้าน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 ชื่อบ้านอะไรนะตาบ้านสวนอะไรโอ้ยนุตาไหนอ่ะพ่อม่ชื่อนะบ้านเต็มนี่ันน้อยที่ไหนเนี่ย บ้านสวนมีนาสามไร่โอ้ล้อเล่นเปนไหนสามไร่มันต้องเข้ากับแปลงตรงนี้เแปลตรงนี้มันสามไร่ใช่ไหมแต่มันเดินถนนจริงไป็นสักประมาณสองสามเมตร เดินนี่ลูกเดินเช่ปู่เอเดินเดินมาหาแม่ตรงนี้ตงวเราเป็นหนุ่มแล้วชอนแ้วกช้อนอยากหาใครหาลกเดินจังที่ลตาให้ปูใไหมเรื่ยว่าน้าเหมือนกันไหม พี่กับน้องอย่างอยู่วันนี้ตูกระดกไันแล้ว